คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวแขนแขนเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวเดียวนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่สิบนะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ เก้ากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับเม็ดเดียวของเรานะคะ เข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดนะคะ บางวันตัวเด่นก็อาจจะหลุดนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ชุดวินนะคะสำหรับท่านไหนชื่นชมชุดวินนะคะ ช่วงนี้มาทุกวันนะคะ ชุดวินมาตั้งแต่รอบพิเศษเลยนะก็นะคะ ก็ ก็ไม่เยอะนะคะ ก็พอๆกับเรารูดตัวหนึ่งนะคะ ชุดวินชุดใหม่นะคะ คือสูตรสอง ที่ยีนวางให้รอบนี้นะคะ เป็นสูตรสองนะคะ ปรับ สูตรมาใหม่นะคะ แต่สูตรเก่าเราก็ยังไม่น้อยหน้านะคะ สูตรเก่าเราก็ยังใช้ได้ วันที่เก้ามาแบบเด้งๆนะคะ รอบปกตินะคะ บนล่างเลยนะคะ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหกนะคะ ใครตามชุดวินไม่พลาดนะคะ ชุดวินนี่มาทุกวัน ชุดวินมาทุกวันจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่ามาทุกวัน วันที่เจ็ด วันที่แปดอยู่ไหนเนาะ เจ็ด แปด หายไปไหนละ ก็มาลุ้นรอบเฉพาะกิจนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนนะคะ สามแปดหนึ่งนะคะ แล้วก็แปดสี่ รอบเฉพาะกิจนะคะ แปดหนึ่งกับแปดสี่นะคะ ก็ไม่มานะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะ ศูนย์หกเก้านะคะ ศูนย์หกเก้า แล้วก็สองหนึ่งนะคะ ตัวเด่นเราวันนี้ตัวเด่นเรานอนหลับนะคะ ไม่มาจริงๆนะคะ แต่สองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งนี่คือมาชุดวินนะคะ วางชุดวินให้อยู่ บางท่านอาจจะไม่ชอบตัวเด่น หรือว่าจะมาเลือกตัวในนี้ไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ไปต่อที่รอบปกตินะคะรอบปกตินะคะหนึ่งห้าหกนะคะแล้วก็ศูนย์ห้า อันนี้คือชุดจับวินอันนี้สูตรสูตรแรกเลยนะคะชุดดั้งเดิมเลยชุดวินชุดดั้งเดิมเลยเน้นๆที่สองตัวบนล่างนะคะ มาห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะแล้วก็ห้าหกตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะห้าหกหกห้านะคะ ห้าหกหกห้า ดูดีๆนะคะวันนี้มาสามตัวนะคะ ห้าหกหนึ่งหนึ่งห้าหกนะคะ ของวันที่เก้านะคะ ท่านไหน ท่านไหนที่ตามชุดวินนะคะชุดจับวินนะคะ สองตัวนะคะสองตัวบนล่างมาทุกวันนะคะ มากี่วันละสามวันนะคะตั้งแต่หลุดวันนั้นหลุดมายี่สิบกว่าวันหลุดไปวันหนึ่งก็ มาสามวันแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะคะ สำหรับเม็ดเดียวก็เป็นอะไรที่หลุดง่ายมากนะคะตัวเดียวก็ยัง มีเข้ามีหลุดทุกสูตรทุกแนวทางนะคะศูนย์ห้าเราก็ไม่มานะจ๊ะ รอบ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์เอาศูนย์ห้า ศูนย์พี่น้องกลับไปกลับมาแล้วก็หกห้านะคะ มาตัวเก่าเลยรอบปกติกับรอบ วี ไอ พี นะจ๊ะ เม็ดเดียวของเราก็นอนหลับทับสิทธิ์นะคะวันนี้ไม่มาจ้าพี่น้องจ๋าก็ มาแค่ชุดวิน สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะแค่นั้นเองนะคะก็ ยินดีกับทุกท่านที่ตามชุดวินนะคะเม็ดเดียวค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้หลุดจุดปุ๊ดเลยพี่น้องจ๋าก็ ไปลุ้นต่อในงวดวันที่สิบกันเลยนะคะ วันที่สิบนะคะเอาไปมองก็เห็นพี่น้อง เดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะ ฮานอย สามนอยจ้า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวตัวเดียว แข็งแข็งเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ชอบแล้วค่อยตามนะจ๊ะไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะเน้นๆที่สองตัวบนล่างนะจ๊ะ อืม เด่นก็จะมีตัวเดียว วิ่งได้รูดได้นะคะ เน้นๆที่สามน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ส่วนเฉพาะกิจท่านไหนที่ชื่นชอบก็ไปลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ากันเบิ้ลนะคะกันไว้ดีกว่าแก้เผื่อท่านไหนที่ชื่นชอบเบิ้ลนะคะ เพื่อที่จะเลือกไปเป็นแนวทางได้นะคะ ทางเบิ้ลเรานะคะก็จะมีสี่สี่นะคะ ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะคะ หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนี่ก็ตัวเดียวกันนะคะกันไว้นะคะ ชอบแล้วค่อยหยิบจับไปนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ชุดวินของเรานะคะ จะวางชุดวินให้เหมือนเดิม ก็มาติดสองวันแล้วนะคะลงลงให้สองวันนะคะชุดวินอันนี้คือชุดวินสูตรสองนะคะ สูตรหนึ่งเราวันนี้ ของวันที่เก้าเด้งนะคะชุดวินชุดวินสูตรหนึ่งสูตรดั้งเดิมนะคะเด้งบนเด้งล่างรอบปกตินะคะ ส่วนสูตรสองเราเข้าพิเศษรอบเดียวนะคะสองหนึ่ง มีสองนะคะมีสาม มีสี่นะคะ มีห้า มีเก้านะคะ ชอบแล้วค่อยตามนะคะ จับวินได้เลยนะคะก็จับวินห้าตัวนี้ก็ พอๆกับเรารูดตัวเด่นตัวหนึ่งนะคะถ้าชื่นชอบ สำหรับตัวเด่นเม็ดเดียวของเราวันนี้นะคะก็ให้เด่น วันนี้นะคะเด่นสี่นะคะรูทสี่จะสามน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะ สี่สี่ สี่ห้านะคะนี่คือการรูดเนาะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะคะ สี่เก้า รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจ๊ะชอบแล้วค่อยรูดนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ ก็มาแล้วก็มาอีกได้เนาะมาแล้วก็มาอีกได้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ สี่สามนะคะ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็สี่ห้า สี่เก้านะคะ ถ้าชอบก็รูดเลยนะคะ รูดปื๊ดเลยเบิ้ลก็กันให้นะคะ อืม ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็ เก็บไว้เป็นแนวทางได้จ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ